สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอลักษณ์เคยเตือนซาร่าหากพลาดท้องอีกจบแน่ชาวเน็ตอึ้งความแม่นกำลังเป็นที่ร้อนแรงสุดๆในโลกออนไลน์ในขณะนี้เลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวของนางแบบสาวซาร่า คาซิงกินีที่ออกมาโพสต์ไอจีระบายไม่อยากเสียลูกไปหลังหนุ่มไมค์ พิรัชต์ นิธิไพศาลกุลยื่นศาลขอปกครองบุตรร่วมและก็แรงฉุดไม่อยู่ต่อเนื่องเมื่อชาวเน็ตเผยรูปสาวท้องโตลักษณะคล้ายสาวซาร่า คาซิงกินีทำให้เกิดคำถามขึ้นมามากมายว่าใช่เธอหรือไม่และหากใช่ค่าใช้จ่ายที่ซาร่าขอเบิกหนุ่มไมค์ไปคือต้องเป็นค่าเลี้ยงดูลูกอีกคนระหว่างเธอและแฟนใหม่หรือเปล่าซึ่งประเด็นเรื่องท้องซาร่าก็ได้เผยในรายการโหนกระแสยังไม่ขอตอบอ้างว่าจะเสียรูปคดีหากเรื่องจบพร้อมจะตอบทุกอย่างซึ่งล่าสุดในทวิตเตอร์ชาวเน็ตก็มีการแชร์คลิปที่หมอลักษณ์เคยทำนายดวงของซาร่าไว้ในรายการหนึ่งว่าระวังจะแพ้ใจตัวเองระวังจะแพ้ใจจนท้องอีกซาร่าเป็นคนดวงท้องไวมากแบบสภาวะที่ท้องได้ง่ายมากซาร่าก็รู้ว่าตัวเองเป็นคนแข็งแต่ปากอย่าไปให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยโดยเฉพาะกับเรื่องเดิมๆที่เคยเจ็บจะกลายเป็นคนไม่มีค่าที่ผ่านมาพลาดไปหนึ่งครั้งไม่เป็นไรยังมีเสน่ห์แพรวๆแต่ถ้าพลาดซ้ำอีกครั้งคราวนี้จบเลยอย่าให้ท้องอีกซึ่งดวงที่หมอลักษณ์เคยทำนายซาร่านั้นชาวเน็ตหลายคนก็ต่างลงความเห็นว่าแม่นบ้างก็บอกว่าหมอลักษณ์ทักใครคือตรงทุกคนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ